ร้านเกมก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมจังหวัดใช่ไหมแล้วท่านก็รับปากว่าท่านจะช่วยเหลือเรา แล้วก็เรื่องปัญหาขยะนี่ก็เป็นเราอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายใช่ไหมแล้วก็ได้รับการเราก็ไปขอสนับสนุนดิไม่ใช่ไปขอตังค์หรือไปขออะไรนะแล้วก็ไปไม่ใช่ไปขอแรงด้วยเราจะขอเรื่องรถเก็บขยะในวันที่เราเดินสำรวจ
ก็มีอาบอบนวดเนี่ยมาตั้ง ผมถามว่าเกิดจากการที่ไม่ได้ survey ไม่ได้ research เลยว่าข้างๆของโรงเรียนน่ะมันมีอะไรที่เหมาะ กับไม่เหมาะ
เด็กที่มาเล่นเกมคือลูกหลาน ร้านที่เปิดเกมก็คือลูกศิษย์ คือปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ได้จากโครงการแผนที่สุขภาพก็คือผมได้ รับ ตำแหน่งนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรมระดับประเทศ
นักเล่นไม่ใช่นักเลงไม่ใช่นักซิ่งเลยนะฝากผู้ชายลูกเขาบอกใครมีมอเตอร์ไซค์ให้ลูกใครซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกนะใครขับมอเตอร์ไซค์ไม่ระมัดระวังเท่ากับอยู่ใกล้ความตายมากกว่าคนปกติ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีลูกชายผมเรื่องนี้แหละชอบซิ่งกันแวนบอยสกายเกิร์ล ตายตายดูสตาร์ทแต่ละครั้งอ่ะ พ่อแม่ก็ตกใจสิแค่ฟังเสียงเป็นลางแล้วอ่ะตาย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  เนี่ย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  อันนี้จองชัวร์ครับรอดยาก ฝากหน่อยโลกแต่ไม่ใช่ว่ามอเตอร์ไซค์อันตรายเสมอไปถ้าเกิดขับดีๆมีสติระมัดระวังตั้งสติก่อนสตาร์ทมอเตอร์ไซค์มันก็เสียงเปลี่ยนไปเหมือนมันมีจิตวิญญาณในมอเตอร์ไซค์เนี่ยพอซิ่งปั๊บก็ตายตาย แต่พอถ้าเกิดเราไม่ซิ่งล่ะเราขับดีๆระมัดระวังล่ะเสียงมันจะเปลี่ยนไปลื่นหูฟังแล้วสบายหูสบายใจบุญ ขับตั้งใจตั้งใจ บุญบุญ บุญบุญ บุญ บางทีขับไปวัดพอถึงวัดดับเครื่องกุศลแน่ กลายเป็นกุศลซะงั้น ฝาก
เสียงหัวเราะท่ามกลางบรรยากาศของความตั้งอกตั้งใจของนักเรียนที่ได้ฟังธรรมะบรรยาย จากทีมงานธรรมะ Delivery ในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ ด้วยความคิดของแกนนำแผนที่สุขภาพ เพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยง ของโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารจังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยแกนนำหลักสี่คน นั่นก็คือประธานอย่างน้องอภิสิทธิ์หรือว่าน้องเต็งหนึ่ง รองประธานอย่างน้องนราวิทย์หรือว่าน้องตาตั้ง เลขานุการอย่างน้องกรวุฒิหรือว่าน้องเบส และเหรัญยิกคือน้องพงศธรหรือชื่อเล่นคือนรสิงห์ค่ะ ทั้งหมดนั้นนะคะก็เป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่รวมหัวจมท้ายกอดคอกันทำงาน จนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นแก๊งออฟโฟร์ร่วมกันก่อการดีเพื่อสร้างสิ่งดีๆ ให้กับโรงเรียนและก็ชุมชนค่ะ
แล้วผมคิดว่าถ้าการที่นำนำธรรมะ มา มาใช้เงี้ย มันจะสร้างทัศนคติแล้วก็สร้าง ความฮึกเหิมในจิตใจขึ้นมาใช่ไหม ผมคงผมรู้ว่าพี่ว่าพี่เบสทำไมต้องบอกว่าทำไมต้องไปเอาพระอาจารย์ สมปองหรือไปเอาทีมงานธรรมะเดลิเวอรี่ทำไมไม่เอาพระอยู่แถวบ้านเราใช่ไหมหรือว่าเอาครูกิจการนักเรียน ผมกลัวถ้าเราทำแล้วมันไม่มีประสบการณ์หรือ
เด็กไม่ฟัง
ท่าน
เด็กไม่ฟัง
เด็กไม่ฟังหรือไม่มีอาการตอบโต้ปฏิกิริยาตอบโต้มันทำเป็นการเซ็งเงี้ยเหมือนเราเข้าหอประชุมใช่ไหมถ้าเหนื่อยหน่อยแล้วก็โอ้ท้ออะไรเงี้ย
ถ้าเหนื่อย มันก็มันก็จะหลับ
จะหลับแล้วก็ไม่ฟังคุยกัน
เหมือนเหมือนกับว่าไม่ได้จัดอะไรขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าสมมติเราทำอย่างเงี้ยมันก็จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยใช่ไหม
ทีแรกว่าจะเอาพระอาจารย์สมปองแหละครับ แต่ว่าคิวว่างก็เมษาปีหน้าครับ <laughs> ก็เลยคิดว่าไม่ทันก็เลยบอกว่าเออในทีมงานของท่านก็น่าจะเหมือนเหมือนกับท่านพระอาจารย์สมปองนั่นแหละครับ ก็เลยคิดเอาพระอาจารย์สมพงษ์มา
นี่ก็เป็นเพียงผลงานส่วนหนึ่งนะคะของ Gang of Four ที่ดูเหมือนจะถนัดด้านการใช้ความคิดในการวางแผนและการประสานงาน เพื่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจ โดยเฉพาะระหว่างนักเรียนกับประชาชนในชุมชนค่ะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการเข้าร่วมโครงการ แผนที่สุขภาพเพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยง ของสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์โดยการสนับสนุนของสสสค่ะที่กำลังขยายโครงการไปทั่วประเทศ โดยมีโรงเรียนและก็นักเรียนเป็นจุดศูนย์กลาง เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนนั้นได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง คิดและก็แก้ปัญหาของพวกเขา และก็ของชุมชนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
พวกผมทำการ รณรงค์คำว่ารณรงค์พวกผมไม่ใช่ว่าจะไปเดินแจกใบปลิวไม่ใช่ว่าจะไปเดินขึ้นรถประชาสัมพันธ์แล้วก็เดินเป็นขบวนถือป้าย พวกผมคิดว่ามันเป็นการ รณรงค์ที่ซ้ำซากเป็นการรณรงค์ที่หน่วยงานไหนเขาก็ทำกันแล้ว ทำไปแล้วชุมชนบอกว่าก็มาเดินเฉยๆไม่มีอะไรแต่พวกผมไม่ทำอย่างนั้นการรณรงค์พวกผมก็คือ เราจะนัดรวมพล รวมชาวบ้านรวมชุมชนที่เขามีอุดมการณ์เดียวกับเราแล้วเราใช้ชื่อโครงการในวันนั้นว่าเทิดไท้องค์ราชันหนึ่งความดีถวายพ่อโดยเราทำลักษณะโครงการที่เรานำนักเรียนที่มีความสนใจนำชุมชนที่มีความสนใจรณรงค์รณรงค์ก็คือเรามีรถมีรถประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์เราก็จะพูดถึงปัญหาของขยะเดินเก็บขยะแสดงสปิริตให้เขาเห็นว่าหนึ่งคนหนึ่งความดีเก็บขยะคนละไม้คนละมือ เขาเขาก็จะเห็นว่าขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาของทุกคนไม่ใช่ปัญหาของเขาถามว่าทำไมเราต้องเอาคนมาเดินเก็บขยะก็เราจะแสดงให้เห็นว่า ปัญหาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของคนคนหนึ่งที่ต้องมารับผิดชอบแต่มันเป็นปัญหาของชุมชนที่ต้องมารับผิดชอบร่วมกันที่ต้องมาร่วมกันพัฒนาชุมชนสร้างชุมชนให้น่าอยู่ ให้เขามาเก็บหน้าบ้านเราก็คงจะมีจิตสำนึกที่ว่าคงจะละอายแก่ใจบ้างคงจะคิดว่าถ้าเราเก็บมันก็สะอาดก็หน้าบ้านเราไปเก็บบางทีเรายังไม่เดินถึงคนอยู่ในบ้านเขาเดินมาเก็บก่อน วันนี้ทุกคนอาจจะมองปัญหาการเมืองปัญหาชายแดนปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาระดับชาติแต่ไม่เคยมองว่า ปัญหา ขยะหรือปัญหาชุมชนเนี่ย มันคืออะไร มันก็เปรียบเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองปัญหา ชายแดนเนี่ยมันเหมือนอยู่บนยอดเหมือนอยู่ยอดต้นไม้แล้วก็ทุกคนไปมองแต่ยอดมันแต่ไม่เคยมองว่าฐานรากของมันก็คือรากของต้นไม้เนี่ยก็คือคนในระดับชุมชนปัญหาของชุมชนนะครับถ้าชุมชนหรือรากมันแห้งหรือรากมันไม่ได้รับการพัฒนาหรือชุมชนไม่ได้รับการพัฒนาเนี่ย ต้นมันยอดมันถึงเราจะดูแลขนาดไหนมันก็เหี่ยวลงตายลงได้ครับ
และก็อีกเช่นเคยนะคะ เพื่อให้การรณรงค์การเก็บขยะได้ผลยิ่งขึ้น แก๊งออฟโฟของโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ก็เกิดแนวคิดนำบุคคลต้นแบบ ที่มีประสบการณ์ด้านการจัดการขยะ เพื่อพัฒนาชุมชน มาพูดให้คนในชุมชนได้ฟังกันนะคะ นั่นก็คือการเชิญนายอาทิตย์ชัยโรงพันธ์ หรือว่าครูนกเอี้ยง ที่เคยออกรายการคนค้นคนมาแล้วค่ะ
เหตุผลที่เราได้ นำพระนำ คุณครูนกเอี้ยง นะครับจากรายการคนค้นคนมาเพราะว่าเราคิดว่าการเราการที่เราจัดการอบรมเสวนาของเราเนี่ยถ้าเราจัดเฉพาะวัยใดวัยหนึ่งประสิทธิภาพของการทำงานของผมก็คิดว่าจะมีมากขึ้นแต่นี่มันเป็นของคนสองวัยทั้งวัยกลางคนวัยผู้สูงอายุแล้วก็วัยรุ่นพวกผมคิดว่าถ้าพวกผมจัดเองบางทีความเป็นเด็กของผมยังอ่อนประสบการณ์อาจจะไปจัดเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่สนใจแต่ถ้าสมมุติเราไปเอาใจคนแก่เด็กวัยรุ่นก็ไม่สนใจเราก็เลยเรียนเชิญอาจารย์ ครูนกเอี้ยงเนี่ยมาเป็น entertain ช่วย ในการทำให้บรรยากาศครึกครื้นถ้าเราคุยกับผู้ใหญ่เราต้องมีทักษะยังไงไม่ใช่เราจะไปเอาความคิดของเราเป็นหลักแล้วเราต้องไป ต่อสู้กับทางความคิดของเขาอย่างก้าวร้าวบางครั้งผู้ใหญ่เขาก็อาจจะ รับรู้ไม่ได้ อาจจะไม่พอใจเป็นอย่างหนึ่งนะครับ
ปัญหาการจัดการกับขยะนั้นนะคะ ดูเหมือนจะเป็นผลงานที่มีความสำเร็จเป็นรูปธรรมมากที่สุดชิ้นหนึ่ง โดยเฉพาะภายในบริเวณโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารแห่งนี้ล่ะค่ะ
ส่วนน้อยที่มีขยะเพราะว่า เราจะมี ปลูกฝังให้นักเรียนโรงเรียนเราเนี่ยรู้จักเก็บขยะ เป็น เป็นแบบกิจวัตรประจำวันก็คือถ้าเห็นขยะก็ควรจะเก็บเหมือนเหมือนอ่าจากต่างโรงเรียนต่างพื้นที่เข้ามาดูงานจากโรงเรียนเทพวิทยาคารของเราเนี่ยก็พบว่า เขาเคยพนันกันว่าถ้าเก็บขยะได้ในโรงเรียนเทพวิทยาคารให้ชิ้นละร้อยเลยครับและถังขยะของเราก็มีน้อย สาเหตุที่มีน้อยเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะให้ถังขยะมาวางอยู่ทุกที่มันเหมือนโรงเรียนเราโรงเรียนเราสกปรก แล้วก็เป็นการ หนึ่งที่เราวัดใจเขาว่า ถ้าเขาเก็บขยะเขาต้องหาที่ทิ้งแล้วมันก็จะเป็นจุดเป็นจุดให้ทำให้เขารู้ว่าถ้าเขาเดินไปอีกนิดนึงเขาจะเจอถังขยะ ขยะหนึ่งความดีหนึ่งชิ้นหนึ่งคะแนนก็คือ คะแนนความประพฤติของเราอ่ะถ้าสมมุติ อ่าการปกครองของโรงเรียนเราแบ่งออกเป็นห้าคณะสีแล้วก็จะมีแบ่งโซนกันห้าโซนถ้าสีไหนทำ สะอาด ไม่มีขยะก็จะได้เพิ่มคะแนนสิบคะแนนถ้าสีไหนมีขยะก็จะปะหักคะแนนตามจำนวนชิ้นที่ได้ครับแล้วก็มีการกระตือรือร้นของนักเรียนเป็นอย่างมากแล้วก็ทำให้นักเรียนทุกคนกระตือรือร้นแล้วก็มีกระแสตอบรับกลับมาจากโครงการนี้เป็นอย่างดีครับ
ประเมินแต่ละวันว่า โซนไหนที่มีขยะก็จะถูกตัดคะแนน ถ้ามีสิบชิ้นสิบคะแนนแต่สิบคะแนนทั้งคณะเลยนะคะสมมติว่าคณะสีนั้นมีนักเรียนอยู่ ห้าร้อย ก็จะทั้งหมดเลย แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยอาจารย์เขาก็จะประเมินแล้วก็ประกาศหน้าเสาธง ก็ทำให้นักเรียนก็ลุ้นว่าอ้าวตอนนี้เราลบแล้วนะก็ต้องดูแลพื้นที่ตัวเองที่รับผิดชอบให้ดีแล้วก็จะได้ถ้าเผื่อว่าสะอาดถ้าเผื่อว่าดีก็จะได้คะแนนบวกบวกบวกคืนนะคะ ก็ลุ้นกันตอนเช้า
อาจารย์อาธานีในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการแผนที่สุขภาพเพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยงก็เป็นอีกคนนึงค่ะที่ทำตัวเป็นตัวอย่างด้วยการออกไปเก็บขยะร่วมกับประชาชนและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการด้วยความรู้สึกไม่ค่อยจะมั่นใจในตอนแรกนะคะว่าจะได้รับความร่วมมือจากชุมชนหรือไม่ค่ะ
เราได้เข้าไปสัมผัสกับชุมชนเราเราทำงานใหญ่ได้จริงๆเพราะชุมชนเขาก็กระเตื้องขึ้นแล้วเขาก็เห็นความสำคัญ แล้วก็ให้ความร่วมมือแล้วเขาก็ยังมองว่าอนาคตข้างหน้าถ้าเผื่ออาจารย์พาทำอะไรพวกผมเอาด้วยหมดเลย แม้แต่สาธารณสุข ของเทศบาล พอเขาบอกว่าผมจะทำวันที่สี่ธันวา ผมจะขอกลุ่มเหล่านี้เข้าไปช่วยงานก็คือเขาเขามองเห็นว่ามีกลุ่มหนึ่งในโรงเรียนนี้ที่ตั้งใจทำงานตั้งใจทำดีเพื่อส่วนรวมเสียสละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีทีมมีคนมองเห็นแล้วเขาก็ อยากจะมาร่วมกับเราเราก็คิดว่าเราจะขยายออกได้ ก็ดีใจ
สมาชิกแก๊งสี่สหายผู้ก่อการดีก็เช่นเดียวกันค่ะในขั้นแรกนั้นใช่ว่าการทำงานจะราบรื่นเพราะต้องเจอกับเรื่องที่คาดไม่ถึงหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ
ของผมก็ก็ประทับใจก็บ้างนะ
จริงเหรอ
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยได้รับการตอบรับสักเท่าไหร่
อ๋อ
บางร้านน่ะปล่อยหมาใส่เลย
โอ้โห
โอ้โหวิ่งหนีทันไหม
ปล่อยหมาเลยจริงครับ แต่ว่ามันมันก็ไม่กัดหรอกเป็นตัวสุนัขตัวเล็กๆ
อ่าฮะ
ก็ปล่อยใส่แต่ว่า
เห่า
ผมก็อาใจดีสู้เสือ แต่นี่ไม่ใช่ใจดีสู้หมา
ข้างโรงเรียนนี่ตอนตอนจะเข้าไปถามเขาเนี่ยเขากลัวว่าเราเฮ้ยมาจาก เป็นสายตำรวจหรือเปล่ามาจับเราหรือเปล่าว่าขายขายเหล้าขายบุหรี่ข้างโรงเรียนอะไรประมาณนี้น่ะ
อืม
แล้วแล้วตอนแรกก็ให้น้องเขาเข้าไปน้องเขาพูดไม่พูดยังไม่ได้เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบยังไม่รู้เรื่องอยู่ก็เขาเขาเข้าไปหาอ๋อพวกผมไม่ใช่นะครับคือพวกผมนี่เป็นแค่แบบตัวแทนนักเรียนเป็นเด็กของกิจกรรมโครงการ แผนที่สุขภาพคือเราแค่ต้องการอยากรู้ข้อมูลว่ารอบโรงเรียนเรามีอะไรบ้างเราไม่เราไม่ได้ไม่ได้มาจับท่าน
ก่อนที่เราจะออกสำรวจเรามีการ train น้องๆโดย
เทแล้ว
train train แล้ว
ผมเนี่ยเป็นคน train บอกว่าเออการเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ย
แต่น้องเขาขาดประสบการณ์เหมือนเราไง
ต้องมือไม้อ่อนนะน้อง
เออ
พูดจาให้สุภาพเรียบร้อยเดี๋ยว พี่รับรองเลยว่าการตอบรับต้องดีแน่นอน
ก็น้องเขาแบบยังไงแบบน้องเขายังไม่มีประสบการณ์แบบ
ก็ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆเนาะ
การพูดต้องฝึกกันไปเรื่อย
มีคุณยายคนหนึ่ง พูดเรื่องหอพักให้ผมฟัง แต่
คล้ายๆกับว่าแกจะแก่มากแล้ว แก่มากก็คือจะเฝ้าหอพักเฉยๆเป็นคนเฝ้าหอพัก แกก็บอกว่า เออ ตรงนี้นะ ถ้าถ้าลูกอ่ะอยากช่วยจริงๆอ่ะให้ประสานกับทางตำรวจให้หน่อย เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ ตีหนึ่งอย่างเงี้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ยวัยรุ่นก็มีเรื่องกัน บางครั้งก็ตบตีกันจนถึงกับต้องได้เข้าโรงพยาบาลขึ้นโรงพักไปหลายคู่เหมือนกัน
นับเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะสำหรับชุมชนรอบๆโรงเรียน ซึ่งประชาชนหลายคนในชุมชนก็ได้สะท้อนปัญหาเหล่านี้ให้นักเรียนกลุ่มนี้ได้ฟังนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็ถูกตอกย้ำในธรรมะบรรยายของพระมหาสมพงษ์แห่งทีมงานธรรมะดิลิเวอรี่ค่ะ